เป็นตอหน่อยนึง งัดแบบเร็วๆเลย โอ้โหลึกนี่นะ สมควรแล้วแหละที่ต้องมาหา ชิ้นใหญ่ แล้วมันแน่นด้วยมันลงลึกข้างล่างที่มันเริ่มปวดเพราะว่ามันทิ่มลงข้างล่างไง เนี่ย ใช่เพราะว่าถ้าเริ่มปวดอะแน่นอนดีแล้วรีบมาลูกค้าอ่างทองใช่ไหมอ่างทองเนาะ ใกล้ๆแค่นี้ โอเคอันนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยนะถ้าเป็นไปได้ก็หยุดโดนน้ำสัก 3-4 วันมั้ง ผลก้อนเป็นไงอะ ผลก้อนเป็น
ก็หายไปพักนึงอะ
ประมาณกี่เดือนเนี่ย
สามที่มารอบที่สองสามรอบแรกก็หก
โควิดรอบที่แรกไง
รอบแรกอะ6 เดือนประมาณ
อ๋อ6 เดือน โอเคหายแล้วไม่เป็นไรเนี่ยอ่ะ มันก็จะขึ้นแบบอย่างนี้เนี่ยประมาณ3 เดือน4 เดือนแล้วแต่ลูกค้าใช้ชีวิต อย่างถ้าเกิดคนที่กินพวกอาหารเสริมอะไรเงี้ยเล็บจะยาวเร็ว จะเป็นบ่อย เสร็จแล้วอ่ะแค่นี้เลยนะ